ไปยืนหน้าประตูคนนึง
มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับของเขาขย้อย
เปิดลูกกระชอนทางโน้น
ระยะ
อาร์ตอาร์ต อาร์ตอาร์ต
ยิงยัดเข้าไปโอ้โหเข้าหน้าต่างครับลูกนี้
ถ้าคนถนัดซ้ายนี่สบายเลยเมื่อกี้
เปิดทะลุขึ้นมาก็สกัดทิ้งได้อย่างไปอยู่ที่สิงห์ดอง ขางสนามออกไปก็ ลูกแรงไปหน่อยครับ สามเจ็ดของเดอะคอปทุ่ม ยัดใส่เอาบอลลงได้ดีครับโอ้โหลูกนี้โดน แย่งไว้ได้มาแล้วเด็ก
พี่ไว้พี่ไว้พี่ไว้เยี่ยม
สิงห์ยาดอง แล้วก็
เยี่ยมอ่ากี้เคลียร์มา
ยิงมันพุ่งแล้วสกัดไว้ได้ดีครับเดอะคอปขย้อยเปิดฝาสนามออกไปก็
เฮ้ยไม่มีใคร
เก็บได้ที่สิงห์ยาดองครับ
คนขึ้นหน้าดิ
ตัวหลังตัวหลังมิกกี้ตัวหลัง
กี้ตัวหลังกี้ตัวหลัง
เปิดข้ามมาก็
เอาได้ออก
ลึกย้อนหลังไปหน่อยครับ
เอามาตั้งหลักไหม
เป็นลูกทุ่มของเดอะคอปขย้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขยับ
หลังก็ยาวบอลนะ
แล้วก็
ไม่ถึงหรอกมารับบอล
ยังไม่ทุ่มครับทุ่มให้เพื่อนเก็บบอลได้เอาตัวบังไว้โดนจิ้ม
หลังเข้า เยี่ยม
แม่ลูกนี้
ไม่มีแล้วเหรอ
เป็นลูก ทุ่มของสิงห์ยาดอง
ให้มองให้มองนะ
ทุ่มใกล้ๆเก็บบอลได้ก็มีการ
ไปตั้งหลักไปตั้งหลักไป
มีทุ่มผิดครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของเดอะคอปขย้อย
อ้าวแล้ว ไอ้นี่ไม่ลงกันนะ
ทุ่มไปเก็บบอลได้เอาตัวบังไว้แล้วก็โดนจิ้มทิ้งออกไป
ระวัง หัวอยู่หน้าเขาดิ วิ่งอยู่หน้าเขาดิวิ่งมาดิ
ทุ่มเข้าไปโอ้ยพักบอลมาก็แรงไปหน่อยครับ เป็นลูกทุ่มของสิงห์ยาดองว่าง
เก่งไว้ตัวเก่งไว้ตัว
ทุ่มข้ามมาโอ้โหเสยมาก็ถูกแต่ว่าตู่ออกบอลเร็วไปที่ ยี่สิบห้าดึงไว้เข้ากลางมาที่สิบเจ็ดโดนไล่บีมา
ตามมาตามมา
เปิดข้ามไป
รับบอลด้วย
ได้ดีครับลูกนี้เก็บได้แล้วสามสองก็ช้าไปหน่อยครับโดนผู้เล่นของสิงห์ยาดอง เอามาสกัดไว้ออกบอลเร็วไปที่
ฉีกมาฉีกมา
สิบเจ็ดจะคอฟจ่ายไปก็ติดผู้เล่นสิงห์ยาดอง
หวดหาว่าหวดหวดชี้หวดชี้ไปว่านี่ชี้พีไป
ยังช่วยกันเขี่ยวดีเอาลูกนี้แหมรอดนอกไปก็เป็นลูก เตะมุมแล้วครับ
มาตัวมามาตัวมา หัวตามมาก่อนหัวตามมาก่อน
เป็นลูกทุ่มครับทุ่มย้อนหลังมาพักอกไว้มันอย่าเอาไปเอาแล้วเก็บบอลได้แล้วเดี๋ยวเข้าขย้อย ยังเล่นคืนหลังอยู่ ขึ้นบอลไม่ได้ครับลูกนี้
เอาแล้วทำไม
มันขาดขาดเหลือเกินดูครับ
เดี๋ยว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 
เล่นเร็วเลยแต่เขาขย้อยเก็บบอลได้ก็โดนตันอย่างมาที่ยี่ห้าแต่เขาย้อยแตะเข้าซ้าย
ไปเว้ย
แล้วโอ้โห เป็นลูกฟาวอีกแล้วครับแม่สิงห์ยาดอง แม่ฟักแล้วครับกรรมการ
เออ เออเล่นบอลเจ็บ
มีใบเหลืองครับลูกนี้
ไม่เป็นไรอย่าให้เขาเล่นเรามันประท้วงกันเอง เอาน้ำให้อาร์ตดิให้อาร์ต ไอ้ วิ่งวิ่งไปพี่วิ่งเลย
แค่น้ำก่อนน้ำหมดน้ำหมด
น้ำแช่ดิ
สปอนเซอร์ใช่
มันเล่นแรงบอกว่าเล่นแรง
อยาก ดู วี อาร์ เมื่อคืนลิเวอร์พูลโดนไปเยอะ แหมไม่อยากจะพูดกู เราเราดังเรามากินเขา อ๋อเหรออ๋อเหรอโอ้ดีแมนยูกูยังไม่แข่ง
ลูกฟรีคิกของเขาขยับมาดูเขาระยะได้ลุ้นทีเดียว อ่ามาดูครับ
ให้เสียงมาด้วยนะ
แผงสี่คนเลยทีเดียวครับสิงห์ยาดอง มาดูลูกนี้โอ้โหยิงไปก็ติดกำแพงเต็มเลยครับเป็นลูกทุ่มของเขาขย้อยเล่นเร็วเลยทุ่มยัดเข้าไปก็โดนมงสกัดทิ้งออกมาสิงห์ยาดองเก็บได้
ยิงเลย
ที่เด็กเขาขย้อยแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเลยครับถ้ายิงเลือดที่ฝั่งนู้นนี่ได้ลุ้นเลยครับ
สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด
ขึ้นนำแล้วครับเด็กเขาขย้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สิงห์ยาดองครับเอาบอลมาตั้งว่ากันใหม่ครับ
บังไว้บังไว้
ยิงยัดเหมือนกันก็ติดบล็อกครับลูกนี้เป็นลูกออกครับลูกทุ่มของสิงห์ยาดอง
เสมอเหรอเข้า
ทุ่มย้อนคืนไปเก็บบอลได้
ก็เสมอเราเข้าปะ
เข้า
ไว้แต่บนจังหวะเดียวคืนหลังไปตั้งกันใหม่ครับ
ต้องดูไอ้ ไอ้คู่หลังด้วยอะ
ยิงยัดอะไรพวกนี้โอ้โหรับกระชอกลงมายังดีครับโอ้ตามไปแต่คุบไม่ได้ครับ เออ ออกบอลเร็วมาบอลบางยาดองมาเล่นจังหวะเดียวครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สี่สี่ของสิงห์ยาดองมงย้อนคืนหลังมา
พี่เก้ขาดเลย คนเดียวพี่เก่ง
เก็บได้ที่เดอะคอปเขาย้อยลูกหล่นมาที่สิงห์ยาดองยังช่วยกันตันไว้ได้
เฮ้ยคุยกันคุยกันเจ๊ กัน
อ่าเดิน
มีการฟาวแล้วครับสี่สิบสี่ของสิงห์ยาดองก็ ดึงไว้หน่อยนึง
เล่นเบาๆ
เป็นลูกฟรีคิกของเดอะคอปเขาย้อย
เล่นกันเบาๆ ไม่เบาเลยด้วย
เปิดเข้าไปสั้นๆเก็บได้โอ้โหดึงลูกนี้
ไปไปคอยรับด้วย
ยิงได้ยิงเลยพี่
ยี่สิบห้าเข้าไปแล้วยิงเลยครับลูกนี้ติดบล็อก
ยิงได้ยิงเลยเออ ยิงได้ยิง
เป็นลูกทุ่มของเดอะคอปขย้อยครับ มีการเปลี่ยนตัวสิงห์ยาดอง สั้นมาเดินคืนไปก็โดนสี่สี่เข้ามาจับได้อยู่ว่างออกไปแล้วครับ
ออกออกออก
พร้อมเล่นเลยครับพร้อมเล่นเลย ไปหน้าไปหน้า พี่หมดเลยพี่หมดเลย
ถูกไปเขาย้อยเก็บได้ กลับมาได้โดยที่สิงห์ดองแล้วยิงทันทีก็ลูกนี้ ตรงเสา ข่ายสนั่นเลยครับ เป็นลูกเล่นในเขตประตูของเขาขย้อย
วิ่งหาบอลด้วยวิ่งหาบอลกันด้วย
ดูดแล้วสิงห์ดองเดอะคอปเปิดยาวขึ้นไป ตัดได้ครับสิงห์ดองขาบอลขึ้นมา
บังอย่างเดียวพี่
จิ้มมาที่สี่สี่แม่พลิกไม่ได้สามสี่ยังสกัดไว้ได้ดีครับ ทุ่มมาสี่สี่แม่โดนกันออกไป เออยังทำได้ดีครับกองหลังของเดอะคอปขย้อย เล่นจากเขตประตูเปิดขึ้นไปเอาแล้วโป่งจังหวะนี้แล้ว
ไอเบอร์สี่สิบสี่เนี่ย
เข้ามา
อ้าวเก็บได้แล้วครับยี่ห้าขยับไม่มีใครเจ็ดสิบเจ็ดมาที่เก้าเอาตัวมาอ้าวได้ฟาวอีกแล้วครับ
อัด อ้าว อะไรวะ เล่นแรงเว้ย
บอลไม่ร้อง
อ่าเหลืองแล้วนะเหลืองแล้วนะ เตือนด้วยเตือนด้วยกรรมการเตือนด้วยใบเหลืองไปแล้วนะหนึ่งใบเบอร์สิบอะ
เอาครับมาดู
เดี๋ยวถ้ามีคนต้องไม่ใบแดงได้ประท้วงเลยแหละ
ดูแล้วครับกรรมการ เช็คกำแพง โอ้มีการเตือนนิดหน่อยครับ ต่อจากข้างหลังครับอันตราย เล่นแล้วเดอะคอปโอ้ยิงลูกนี้ เป็นลูกตั้ง เล่นจากเตะประตูของสิงห์ดอง โอ้โห ขึ้นวางกันหมดแล้วครับสิงห์ดอง อ่าเป็นลูกเตะมุมครับเล่นสั้นๆครับเดอะคอปเล่นคืนไปโอ้พาบอลหนีมาติดติดที่สิงห์ดองอย่างได้อยู่ที่สิงห์ดองพาตีขึ้นมาเลยมาได้สี่ต้นมาก็เขี่ยทิ้งออกไปได้แล้วเดอะคอปว่า
บังคนเดียว เจ๊บังเจ๊
โต้กลับเร็วทีเดียวครับสิงห์ดอง มาแล้วครับสิงห์ดองเปิดข้ามมาโมสกัดไม่ได้ยี่สิบห้าเดอะคอปเก็บได้ไหม
พี่อาร์ตเก็บก่อนพี่อาร์ตคนเดียวคนเดียวพี่
อ๋อสิงห์ดองโอ้โห
เดิน
แตะเข่าขวาแล้วไหลมา ผู้ประตูลูกนี้สกัดเซฟด้วยขวาครับโอ้โห เล่นมาแล้วเดอะคอปเก็บได้ที่ยี่สิบห้าลูกล้นออกไปอยากเป็นลูกทุ่มของสิงห์ดองทุ่มยัดเข้ามาเขี่ยทิ้งออกไป อย่างเก็บได้ที่สิงห์ดอง
พี่วดเดินนะพี่วดเดินเขาหน่อยพี่วด
ขยับแล้วยิงยัดมาเก็บได้ที่เดอะคอปขย้อยจ่ายทะลุไปแล้วโอ้โหเลก้าก็มีฟาวอีกแล้วครับแม่ฝาครับเลยเป็นลูกฟรีคิกของเดอะคอปขย้อยอีกแล้ว มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับเดอะคอปขย้อย ได้ฟรีคิกระยะได้ลุ้นอีกแล้ว
หวด หวด หวดคนเสาเลย เออคนเสาเลยหวด
รอรับข้างหลังกันบ้าง เออ
ยิงโอ้โหลูกนี้โอ้โหประตูได้ทุบทิ้งเลยลูกนี้ ยังตามไปเล่นแล้วก็จิ้มออกไปยังเป็นลูกทุ่มของเดอะคอปขย้อยครับ
ประกบตัวกันด้วย
ตีดมาเก็บบอลได้โอ้โหวิ่งแซงครับ
เฮ้ย
โอ้โหไม่ตรงครับ แม่ สิงห์ดองที่โอ้โหวิ่ง วิ่งดีจริงครับ เป็นลูกเล่นจากเขตประตูของเขาขย้อย
หวดไม่ต้องลงมาเลยหวดละเออ ไม่ต้องลงมาเลย
เปิดเข้าไปอ้าวไม่ดีสี่สี่ของสิงห์ดองเก็บได้
เออ สวยสวยไปอัพไป
โอ้โหแย่งได้ดีครับยี่สิบห้าของสิงห์ดองไอ้ของเขาขย้อยเปิดไฟทีโอ้โหลูกนี้ไม่จับเลยครับ
ไป ยิงเออยิง สวยสวยเอามาเอามาเอามา สวยแล้วสวยแล้ว
หวดไม่ต้องลงหวดไม่ต้องลงเออ
โอ้สู้กัน
พี่ว่าอยู่หน้าไว้
มันจริงครับผู้นี้มาแล้วครับสิงห์ดองเปิดข้ามมาสิบสี่ดึงลงก็ไม่ได้ครับลูกออกไป
ดูตัวด้วยดูตัวกันด้วย
อย่างเป็นลูกทุ่งของเขาขย้อยเล่นเลย
ไปพี่หวดไป
กระดกเส้นมาก็ถึงผู้สารทู ของสิงห์ดองออกไปเลยครับที่สี่สิบสี่แล้วเก็บบอลแล้วพลิก
ระวังซ้ายด้วยระวังนี่ด้วย เฮ้ยเร็ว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 
ยิงโอ้โหมันฝ่าสนามออกมากันล้นออกไปหมดครับเป็นลูกทุ่มของเดอะคอปขย้อยครับ เรื่องพละกำลังนี่ครับสิงห์ดองนี่โอ้โหเต็มถังอยู่แล้วครับ เก็บได้แล้วยิงก็เป็นที่เจ็ดของเดอะคอปขย้อยยังเอาไม่ค่อยดีมันสั้นครับสามสิบสองยังแก้ไขออกมาได้เก้าเก็บได้ไหมก็ลูกออกไปครับ
โอ้ย
เป็นลูกทุ่งของสิงห์ดองโอ้โหสิงห์ดองนี่ไม่ผ่อนเลยครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วสิงห์ดองแล้วยิงยัดยัดมาก็ข้ามขาออกไปครับ เป่าฝากแล้วครับเดอะคอปขย้อย
หวดไม่ต้องลงเลยบริเวณนั้นแหละหวด
มาแล้วครับสามสิบสองเดินคืนมาสิบเจ็ด เปิดข้ามไปโอ้โหมันแรงไปหน่อยครับ
หวดไม่ต้องลงไม่ต้องลง
สิงห์ยาดองเอาลูกมาเล่นครับทุ่มมาที่สี่สิบสี่ก็แม่ตัดไปได้ดีครับ สี่สิบสี่ของเดอะคอปขย้อย ทุ่มมาสี่สิบสี่อีกแล้วยี่สิบห้าพลิกได้โอ้โหโดนลุมอยู่สามคนขาฝาสนามออกมาเก็บได้ที่สิบสี่ของสิงห์ยาดองใช้ความเร็วเลี้ยงหนีมาก็โดนจิ้มทิ้งออกไป อย่างเป็นลูกทุ่มของสิงห์ยาดอง เป็นลูกทุ่มครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของ มงเคลียร์ทิ้งออกไปเป็นลูกเตะมุมของสิงห์ยาดองกดดันหนักเลยครับสิงห์ยาดอง เปิดยัดเข้าไปโอ้สกัดได้ดีครับเก้าที่สองแล้วเขี่ยไปยาวๆหมายเลขเก้าเก็บได้ไหมยังเก็บได้ที่สิงห์ยาดองผาขึ้นมาแล้วเปิดก็ติดห่วงของของเราเข้าไปย้อยออกไปยังเป็นลูกทุ่มของสิงห์ยาดองทุ่มยัดเข้ามาเก็บบอลได้แล้วเขี่ยยาวๆออกไปเอาไปเข้าทางสิงห์ยาดองยังได้ดูที่ยี่สิบห้า ของเดินเข้าไปย้อยโอ้โหลูกออกไปแล้วครับยังเป็นลูกทุ่มของเดินเข้าไปย้อย
หวดหวดขึ้นไปดิหวด
ทุ่มขวางสนามไปเก็บได้ไหม หมายเลขสองของเดินเข้าไปย้อยออกบอลมาแล้วสิงห์ยาดองขาตีขึ้นมา มองเพื่อนแล้วเปิดก็ข้ามไอ้ครับลูกนี้
ไม่ต้องลง หวดไม่ต้องลงเลยไม่ต้องลง
เหลืออีกนาทีนึง
เป็นลูกเล่นจากเขตประตูของเดอะคอปเขาย้อยครับ
อีกนาทีนึง
อาร์ตดึงไปเลยอาร์ตดึงไปเออ
เล่นสั้นๆไปที่ยี่สิบสามแล้วเปิดข้ามไปเล่นจังหวะเดียวโอ้โหลูกนี้มันไม่ตรงครับยี่สิบสี่สิงห์ยาดองเก็บได้ ขยับแล้วก็ติดบล็อกของหมายสองของเดอะคอปออกไปยังเป็นลูกทุ่มของสิงห์ยาดองทุ่มมาที่สี่สิบสี่นะครับเป้าหมายถึงผู้รักษาประตูก็เอาเล่นดูเขา เกือบตรงประตู แม่ เล่นไปเขตประตูของเดอะคอปเขาย้อยครับ
หวดแหละ
เปิดขึ้นไปไม่ค่อยดีไม่ตรงเพื่อนยังเก็บได้อ้าวยังได้อยู่พลิกได้ไหม ยิงยัดโอ้โหติดกันเองครับลูกนี้ เล่นเร็วเลยครับสิงห์ยาดองโอ้โหไม่หายหายใจกันเลยครับเปิดเข้ากลางไปก็ติด ของเดอะคอปขย้อยสามที่สองโอ้ขอสั้นๆครับโอ้ทำชิ่งหนึ่งสองไปเข้าทางของแม่ยังตัดได้ที่ยี่สิบห้าโอ้ไปไม่สวยสิบเจ็ดของเดอะคอปขย้อยมาแล้วเปิดกลับไป ได้ที่หมายเลขสองขยับขยับโอ้โหเล่นลูกหลังยี่สิบห้าขึ้นไปย้อนหลังไปนิดนึงยังเก็บได้อยู่ที่ยี่สิบห้าฝากขึ้นมาที่สิบเจ็ดแล้วจิ้มจิ้มโอ้โหลูกนี้ ติดผู้เล่นของ สิงห์ยาดองออกไปครับเป็นลูกเตะมุม ลูก เตะมุมของThekopKhoayoiเปิดจัดเข้าไปจิ้มยังติด อ่าครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับThekopKhoayoiนำอยู่หนึ่งประตูต่อ